ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน วันนี้พี่แอ๊ดมาครับวันนี้มีเวลา มานำเสนอเลขเคลียร์บนที่เคยลง ชุดเดิมนะครับชุดเดิมยังคงเดินอยู่ครับ ยังไม่หลุดนะครับ90 กว่างวด 95 งวดแล้วครับ จะถึง100 งวดหรือเปล่านะครับ คอยดูงวดนี้เป็นเลขอะไรครับ แล้วก็ นำเสนอกันไปครับยังไม่หลุดเอาไปใช้ได้เลยครับถ้าไม่มีเลขในนี้อาจจะไม่ถูกหวย วันนี้จะเดินต่อหรือไม่เราก็ คอยลุ้นดูกันนะครับเดี๋ยวมาดู ครับอย่างงวดที่1ครับเลขเคลียร์บน2 3 4 5ออก4 7 7ก็มา4ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเลื่อนไปให้ มาอีกแล้วเริ่มต้นก็มา เดี๋ยวก็ต่อไปงวดที่ เข้าอยู่ครับงวดที่ แล้วกันนะครับ อย่างงวดที่5ครับ6 7 8 9ออก7 6 3มา2ตัวครับเลขเคลียร์บนนะครับจำให้แม่น งวดที่16 1 2 3 4ออก8 6 4ติดอยู่ครับ งวดที่25ครับ2 3 4 5ออก0 4 9งวดที่26 7 8 9 0ออก5 0 7มา2ตัวครับเนี่ย0กับ7งวดที่27 6 7 8 9ออก6 7 7มา2ตัวครับ6กับ7มาครบ3นี่แหละ3ตัวเพราะมันเบิ้ล งวดที่30ครับ4 5 6 7ออก1 4 8มา4มาตัวเดียวครับวันนี้ งวดที่37ครับ5 6 7 8ออก2 1 7อ๋อ1 7มา7ครับ งวดที่40ครับ6 7 8 9ออก3 6 4มา6งวดที่46ครับ0 1 2 3 6 7 3 7มา3งวดที่47ครับ1 2 3 4ออก8 2 5มา2นะครับ วันที่52ครับ2 3 4 5ออก0 0 4มา4วันที่53 2 3 4 5ครับออก6 8 4มา4งวดที่65ครับ5 6 7 8ออก4 5 3มา5ครับ อันนี้เป็นเลขเคลียร์บนนะครับท่านกำลังชมอยู่นี่ ถ้าไม่มีเลขในนี้ตัวใดตัวหนึ่งท่านก็อาจจะไม่ถูกหวยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยง ใน3ตัวรางวัลที่1นะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะหลุดงวดนี้ก็ได้แต่ถ้าไม่หลุดก็ต้องเดินต่อครับ และจะเป็นเลขอะไรครับมาดูต่อครับงวดที่68ครับ4 5 6 7เลขเคลียร์บน6 7 2 9มา7นะครับถูกต้อง วันที่78 4 5 6 7ออก1 4 3มา4ครับ ไปฟังโฆษณาเชิญแป๊บครับ ห้อง VIP ของพี่แอ๊ดครับงวดที่แล้วให้5ครับแล้วก็จับคู่ ทั้งหมดมี59ออก95นะครับ เพราะฉะนั้นวิ่ง5ก็ถือว่ากำไรนะครับ ส่วนเลขเคลียร์ล่างก็594มา2ตัวครับวันนี้5995ออก95ครับ อันนี้เป็นบัญชีของพี่แอ๊ดนะครับ สำหรับท่านใดอยาก ที่จะเป็นสมาชิก ของพี่แอ๊ดครับงวดละ200 บาทหรือจะสมัครรายปีก็ได้นะครับ มีสิทธิ์เลือก ถ้าสมัครรายปีก็ถูกกว่าครับค่าธรรมเนียมก็โอนครั้งเดียว ถ้ารายงวดก็โอนทุกงวดก็แพงกว่านะครับ ก็แล้วแต่ครับถ้ามีเงินอยู่ในระยะสั้นก็ วัดดวงก็เผื่อถูก3ตัวตรงตรงถูก2ตัวตรงก็คุ้มครับก็เข้ามา บ่อยเหมือนกันครับ คนที่แล้วก็ให้5ออก5ออก95แต่ให้59ไปนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ5ออก95อันนี้เลขเคลียร์ล่างกับ594มา2ตัวเลยวันนี้ง่วงเหงาเหงานอนครับ ฝนตก เฮ้ยไม่ตกดิฝนกำลังจะตกครึมๆอย่างหลักหน่วยบนก็เข้าอยู่นะครับหลักหน่วยบนให้7กับ5ออก1 1 7มันเบิ้ลนะครับ ออก1 1 7มา7นะครับ หน่วยบนเนี่ย357สุดนี้งวดใหม่จะต้องเข้าอีกครับเพราะเป๊ะดูแล้ว ต้องเข้าแต่ตัวนี้ดึงผิดครับไปออกล่าง95ตอนนี้ครับ นิมิตใหม่หลักหน่วยบนก็5 6 7 0ออก17ก็ถูกต้องครับมี7ครับมาดูต่อครับข้อมูล ต่อครับ อย่างงวด82ครับ0123ออก391ถูก3กับ1ครับ งวดที่83ครับ9012ออก005มา0 2ตัวเลย วันที่87ครับ0123ครับเลขเด่นบนเคลียร์บนครับ110หน่วยออก853ก็ติด3นะครับ วันที่90 9012ออก559มา9นะครับ วันที่91ครับ0123ออก073มา0กับ3เห็นไหมครับ วันที่92กับ0123ออก229มา2วันที่93 9012ออก038ก็มา0วันที่94ครับ1234ออก629มา2วันที่95 9012ออก17ก็มา1วันที่96ครับ8901คืองวดวันที่16มิถุนา2018นี่นะครับ8901ตัวไหนจะมาเอ่ย อยากรู้ไปดูห้อง VIP ของพี่แอดนะครับ ไปดูกัน ว่าจะมาตัวไหน นี่ครับ สมัครเข้ามานั่นแหละครับความร่ำรวยรอท่านอยู่ครับวันนี้มั่นใจ แต่ต้องถูก ทั้งบนทั้งล่าง ดูนะครับ พร้อมที่จะเป็น VIP ก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อดูเลขปักหลักเน้น3ตัวตรง ก็กลุ่ม LINE ID ก็เศรษฐีพันล้าน111ครับเนี่ยพิมพ์มา SETTEEPUNLAAN 111นะครับงวดละ200 บาทเท่านั้น รายปีก็ 2,400 บาทครับ ถูกกว่า เลือกเอาได้ครับท่านมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่พี่แอ๊ดไม่บังคับนะครับ อันนี้คือเลขเคลียร์ล่างครับ594วันนี้ ต้องติดตามครับวันนี้จะต้องมี แล้วก็รับทรัพย์นี่เด่น5นี่ครับกำลังจะ บอกกล่าวกันว่า เอาตัวไหนดีเอ่ย นี่เป็นเลขเคลียร์บนครับ8901ครับงวดวันที่16มิถุนา2018นี่แหละครับ ตรงนี้สมัครกับพี่แอ๊ดครับ VIP พี่แอ๊ดคารามายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมีสูตรอื่นๆมีเวลาก็จะลงให้นะครับสวัสดีครับ